ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมู่นะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ทุ่มกับ ห้า นาทีนะครับ ก็ค่ำคืนวันนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ก็เราจะมาคุยกันในเรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนยุโรปนะครับนะก็ค่ำคืนวันนี้เนี่ย มีทั้งหมด หก คู่นะครับ มีทั้งหมด หก คู่ แล้วก็ยังเป็นบอลที่ ถ้ามองกันที่ชื่อชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นทีมใหญ่เจอกับทีมเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในคู่แรกเตะเร็วกว่าเพื่อนเนี่ยในเวลา หกทุ่มนะครับ มอนโดวาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตเนียนะครับ ราคาเนี่ยเขาให้มอนโดวาเป็นต่อเอสโตเนียนะเออเปิดมาที่ราคาปอลบสิบก่อนที่จะขยับไปเป็นครึ่งลูกลบสิบ คือพูดง่ายๆตอนแรกเนี่ย เสมอ โดนครึ่งนะครับ แล้วก็น้ำลบสิบนะ พอขยับราคาไปน้ำยังได้เท่าเดิมที่ลบสิบนะครับแต่ว่าเสมอไม่คืนละนะครับเสมอนี่เสียเต็มนะครับ ถ้าดูกันที่ชุดของ fixed odds นะครับถ้าดูกันชุดชุด fixed odds เนี่ย ก็ต้องมองว่า เอสโตเนียก็ไม่ได้เป็นรองมากมายนะครับตอนเปิดนะ แต่พอราคา เดินไปตามเวลาเนี่ย ก็ปรากฏว่าเอสโตเนียเริ่มดูเป็นรองแล้วนะครับเริ่มดูเป็นรองแล้ว เปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะครับ มันกลายเป็นว่าไปรองที่เอสโตเนียเหลื่อมๆนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่มอนโดวาเจ้าบ้านเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปดูสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับปรากฏว่ามันเตะกันในในอุ่นเครื่องนะในกระชับมิตรนะครับ ก็ปรากฏว่าเจอกันสองครั้งเนี่ยเอสโตเนียเอาชนะมอนโดวาได้ทั้งสองครั้งนะครับแต่ว่ามันเป็นบ้านของเอสโตเนียนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์เดียวกันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ถ้าไปดูฟอร์มของ ทางฝั่งเจ้าบ้านมอนโดวานะครับมอนโดวาเนี่ย ผมมองว่าพวกเขาผลงานดีนะ จริงๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ใน ยูโรแล้วนะครับยูโรมาต่อด้วยยูฟ่าเนชั่นลีกแล้วก็ มา โดนเละเทะนะครับ <laughs> มาโดนเละเทะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดแรกอะครับ นะแพ้ให้นอร์เวย์คาบ้านไปถึงศูนย์ประตูต่อห้านะครับ เพราะงั้นวันนี้ ยังไงมอนโดวาก็มุ่งมั่นแน่ผมมองว่านะแล้วก็ดูจากราคา handicap แล้วก็ราคาของ fixed odds เนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ย เตะสี่นัดเนี่ยมอลโดวาชนะไปสามนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ เออแล้วก็พวกเขาเนี่ยชนะด้วยเกมศูนย์ด้วยนะมันน่าสนใจนะ บุกไปชนะเจอกับอันโดรานะครับก็ชนะอันโดรา หนึ่งศูนย์ เล่นในบ้านก็ชนะ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เล่นในบ้านชนะมอลตา สองศูนย์ ดูดิ แล้วไอ้นัดที่พ่ายแพ้เกมเดียวในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยก็บุกไปแพ้มอลตาแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะงั้น ทรงบอลของมอลโดวาชุดนี้ผมมองว่าดูดีนะครับ แล้วก็ คือคู่ต่อสู้มันไม่ได้แข็งมากนะอย่างนัดแรกเจอกับนอร์เวย์ก็เจอของแข็งอะมอลโดวาก็สู้ไม่ได้แท้ๆเลยนะครับ แต่พอมาเจอเกรดเดียวกันในประเภทอันดอร่ามอลตาเอสโตเนียเนี่ยผมเชื่อว่า มอลโดวาดูดูจะ มีทรงดีอะนะครับมีทรงดีนะ ในศึกยูโรเนี่ย ก็เตะไปทั้งหมด เจ็ด เกมเนี่ยพวกเขาแพ้แค่สองเกมนะครับแพ้ แพ้ต่อเช็กนะ ศูนย์สาม แล้วก็แพ้ต่อแอลเบเนีย ศูนย์สอง นะครับ เอาชนะโปแลนด์ได้นะครับนะ <laughs> เอาชนะโปแลนด์ได้ สามสอง นะครับ เสมอสาธารณรัฐเช็กได้ ศูนย์ศูนย์ นะ ไม่ธรรมดานะมอลโดวาชุดนี้ต้องบอกเลยเพราะงั้นราคาที่มัน เปิดมาอย่างเงี้ย ผมมองว่ามอลโดวาไม่แพ้ อ่ะอย่างแรกเลยนะมอลโดวาไม่น่าแพ้แต่ว่า ด้วยความคมนะด้วย การจะใช้โอกาสเปลืองหรือไม่เปลืองอันนี้อยู่ที่พวกเขาเองเลยนะผมเชื่อว่าเอสโตเนียสู้ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าการ สถิติการเจอกันในนัดอุ่นเครื่องเนี่ยจะมอลโดวาจะแพ้ทั้งสองเกมนะแต่ว่าพอเป็น ในนัดสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องเกาะมอลโดวานะครับ แล้วก็ราคาที่น่าสนใจเนี่ยผมก็มองว่าราคาปอได้ เจ็ดสาม ก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ มีสองราคาแหละสำหรับคู่นี้นะครับ ก็จะมี ปอเจ็ดสามกับครึ่งลูกได้เต็มอ่ะอยู่ที่มอลโดวานะเออผมมองว่าอย่างนี้นะ ทีนี้หลายท่านมองว่าน้าแล้ว ไอ้ฟอร์มของ ฟอร์มของเอสโตเนียมันเป็นยังไงนะครับ เอสโตเนียนัดแรกเล่นในฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับก็ แพ้ต่ออิสราเอลไปหนึ่งประตูต่อสองที่สนามกลางนะครับที่สนามกลาง ส่วนในผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยต้องบอกว่า พวกเขาเตะไปหกเกมเนี่ยนะครับแพ้ไปถึงสี่เกมนะครับแพ้ไปถึงสี่เกมแล้วก็ไอ้นัดที่เสมอก็เสมอกับอาเซอร์ไบจันนะครับแล้วก็เสมอกับลิทัวเนียอ่าเสมอกับ เอ่อเดี๋ยวนะเสมอหนึ่งแพ้สามเนาะ มีชนะอาเซอร์ไบจันได้เล่นในบ้านเนี่ยชนะ สามหนึ่ง นะครับ อื แพ้สโลวาเกียนะครับแพ้สโลวาเกียดูแล้ว ไม่ไหวอะนะครับถ้าถ้า จะอยู่เอสโตเนียผมว่ารอโดนอะอืมรอโดนอะมันมัน ดูแล้วถ้าคู่นี้ถ้ารักจะเชียร์รักจะชอบเนี่ยผมมองว่ามอลโดวาน่าเชียร์มากกว่านะครับ อ่า คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเนี่ยไปกันที่อิสราเอลกับนอร์เวย์นะครับโอ้โหคู่นี้ คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองเกมเอ่อทั้งสองทีมเนี่ยนะครับ ออกสตาร์ทในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ค่อนข้างดีนะครับได้ค่อนข้างดีเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างเก็บสามแต้มได้นะครับ นอร์เวย์เนี่ยถล่มบุกไปถล่มมอลโดวา ห้าศูนย์ ในขณะที่อิสราเอลเนี่ยชนะเอสโตเนีย สองหนึ่ง นะครับวันนี้คือศึกอ่าศึกไม่ใช่ศึก <laughs> ศึกชิงจ่าฝูงไกลๆนะครับ แล้วก็วันนี้ อ่าอิสราเอลเตะที่สนามกลางอีกแล้วนะเออเออเตะที่สนามกลางแล้วก็ นอร์เวย์เนี่ยหลังจาก โชว์ฟอร์มได้สะเดาในนัดแรกอ่ะคือยิงได้ถึงห้าเม็ดแล้วไม่เสียประตูเนี่ย วันนี้ผมยังดูว่าราคาของนอร์เวย์อ่ะ มัน มันดูน้อยๆนะเออครึ่งควบลูกเนี่ยได้ เจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็ต่อหนึ่งลูกเนี่ยได้เต็มทั้งๆที่ก็ไม่ใช่บ้านอิสราเอลนะเป็นสนามกลาง อิสราเอลไม่มีความได้เปรียบเลยวันนี้ แต่นอร์เวย์ที่ดูชื่อชั้นดูเกรดบอลมันดีกว่าเยอะแต่ปรากฏว่าเฮ้ย ต่อไม่เยอะนะต่อน้อยคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับไม่เคยเจอกันนะ อิสราเอลฟอร์มไม่ดีเลยครับถ้าเจอทีมใหญ่นะ เจออิตาลีนี่ก็เละครับ สี่หนึ่ง นะครับเจอฝรั่งเศสก็ สี่หนึ่ง นะครับ เล่นในบ้านเจออิตาลีก็แพ้อีกหนึ่งประตูต่อสองเจอเบลเยียมก็ สามหนึ่ง นะครับดูแล้ว ในยูฟ่าเนชั่นลีกอ่ะ อิสราเอลมีเซอร์ไพรส์ก็คือชนะเบลเยียมในนัดสุดท้ายได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอฝรั่งเศส ศูนย์ศูนย์ ได้ คือทรงบอลมันก็ไม่ได้ย่ำแย่จนเกินไปนะผมมองว่านะ เออผมมองว่ามันมันดูราคาของนอร์เวย์มันแปลกมากกว่านะผมมองว่านอร์เวย์มัน ทั้งทั้งที่ ในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ย พวกเขาเนี่ย เล่นหกเกมเนี่ยนะครับเล่นหกเกมเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวก็คือบุกไปแพ้เละเทะให้กับออสเตรียไปหนึ่งประตูต่อห้านะครับ แต่ว่าอีกห้าเกมที่เหลือเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะ เสมอคาซัคสถาน ศูนย์ศูนย์ นะครับ เอาชนะออสเตรียในบ้าน สองหนึ่ง ถล่มสโลเวเนีย สามศูนย์ บุกไปย้ำแค้นสโลเวเนียอีก สี่หนึ่ง แล้วก็มาเปิดบ้านถล่มคาซัคสถาน ห้าศูนย์ ต่อเนื่องมาที่ฟุตบอลโลกเนี่ยนอร์เวย์ก็ยังโชว์ฟอร์มได้สะเดา ห้าศูนย์ อีกอะนะ ดูแล้ว เอ่อ กระแสมันแรงไปที่นอร์เวย์ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่อิสราเอล ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ดูจากเรทราคาเนาะ เรทราคาเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งควบลูกขาวก่อนที่จะขยับไปเป็นลูกลบห้านะครับ ซึ่ง ทั้งสองเรทอ่ะ มันมันมันค่อนข้างผ่านนะครับ มันค่อนข้างผ่าน แต่ว่า เอ่อ ผมมองว่านะ คู่นี้มันดูทะแม่งทะแม่งนะครับ ดูทะแม่งทะแม่ง ถ้าถามผมเนี่ย เอ่อ ราคาลูกหนึ่งมันเป็นราคาที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อืม อยากอยู่อิสราเอลนะ เอาจริงๆ <laughs> คู่เนี้ยอยากอยู่อิสราเอล แล้วก็มีราคาที่หนึ่งลูกได้เก้ากับลูกควบได้หกห้านะครับ เนี่ย มีลูกได้เก้ากับลูกควบได้หกห้านะครับ ขอกัดฟันอยู่ลองอิสราเอลครับนะขอกัดฟันลองอิสราเอลอะมองว่า นอร์เวย์เนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในในทรงบอลที่ค่อนข้าง ค่อนข้างเลิศแหละ พูดง่ายๆไปนะ แต่ว่า กับราคาวันนี้ผมมองว่ามันมันมัน มันต่อน้อยนะ แต่ขนาดต่อลูกนึงเนี่ยน้ำยังเต็มเปี้ยเลยอะ ครึ่งควบลูกได้เจ็ดเจ็ดนะครับ เพราะงั้นดูแล้ว <coughs> ถ้านอร์เวย์จะทำได้ผมว่าแค่เบียดชนะ อืม <coughs> ทีนี้ไปกันที่คู่ที่สามนะครับ คู่ที่สามเนี่ยตีสองสี่สิบห้า ลิกเตนสไตน์จะเจอกับคาซัคสถานนะครับ คาซัคสถานเนี่ยราคานิ่งมากนะครับ เปิดกับล่าสุดเท่ากันเลยที่ลูกควบลบสิบเก้าแปดนะครับ ถ้ามองในทรงของ fixed odds นะครับ ถ้ามองในทรงของ fixed odds เนี่ยลิกเตนสไตน์มันสู้ไม่ได้เลยครับ มีโอกาสโดนนะครับ มีโอกาสโดนเลยนะครับ เอ่อเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูสีนะ คาซัคสถาน ห้าสิบเอ็ด ลิกเตนสไตน์ สี่สิบเก้า นะครับ ทีนี้ ถ้าไปดูที่ ตารางคะแนนเนาะ ไปดูกันที่ตารางคะแนนเนี่ย ในกลุ่มนี้นะครับ ในกลุ่มนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ คาซัคใช่ไหม คาซัคสถานเนี่ย นัดแรกอะแพ้มาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อสามนะครับ วันนั้นเนี่ยแพ้เวล บุกไปแพ้เวล หนึ่งสาม วันนี้ ยังไงก็ต้องสู้เต็มที่นะครับ สู้เต็มที่แม้ว่า เอ่อ เพื่อนร่วมกลุ่ม จะแข็งนะ มีทั้งนอร์ทมาซิโดเนีย เวล แล้วก็เบลเยียมนะครับ ลิกเตนสไตน์คือคืออ่อนที่สุดแล้ว ถ้าคาซักชนะไม่ได้เนี่ย โอกาสที่จะได้ไปต่อมันก็ยากแหละนะครับ เพราะงั้นวันนี้ อืมผมมองว่าน่าอยู่คาซัก เอาตรงๆเลยนะ ดูจากแค่ราคานะ แล้วก็ fixed odds เนี่ย ผมว่า สามแต้มไม่น่าพลาดอ่ะ เออสามแต้มไม่น่าพลาด มันก็อยู่ที่ว่ามีโอกาสเสียครึ่งกับได้เต็มนะครับ ซึ่งดูแล้วไอ้เจ้าลิกเทนสไตน์เนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะเอ่อลิกเทนสไตน์เนี่ย อาจจะโชว์ฟอร์มได้เอ่อค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะ ถ้าจะถามว่า เฮ้ยลิกเทนสไตน์มันเป็นทีมที่โดนไล่ถล่มไหมนะครับ ก็ไม่นะ ก็ไม่นะ เออ ก็ไม่นะ แต่ว่าเพิ่งจะมาเละใน สอง เกมสุดท้ายเนี่ย คือในยูฟ่าเนชั่นลีกนัดสุดท้ายเนี่ย โดนซันมาริโนบุกมาตบ สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็คัดเลือกฟุตบอลโลกนัดแรกเนี่ย ก็เล่นในบ้านแพ้ต่อมาซิโดเนียไปถึง ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ไม่รู้สิคู่นี้นะครับ ยังยังน่ากัดฟันอยู่คาซักนะ เออ ยังน่ากัดฟันอยู่คาซัก เพราะว่าลิกเทนสไตน์เนี่ยแพ้รัวๆเลยนะครับ สิบสี่ เกมนับจากยูโรอ่ะมาถึงฟุตบอลโลกคัดเลือกรอบนัดแรกนัดแรกเนี่ยนะครับ คัดเลือกนัดแรกเนี่ย สิบสี่ เกมเนี่ยลิกเทนสไตน์เนี่ยแพ้ไปถึง สิบสอง อ่ะ <laughs> คือมันพร้อมจะแพ้ มันจะแพ้เท่าไหร่นะครับ <coughs> แล้วก็คาซักมันมันก็ต้องเร่งด้วยนะครับ เชื่อว่าวันนี้ ผมว่าคาซักน่าจะทำได้นะเออผมว่าคาซักน่าจะทำได้ แต่ถ้าเราไปดูในสถิติก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ เพราะว่าคาซักเนี่ยเอ่อสิบสาม เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ไปถึง เก้า นะ นับตั้งแต่ยูโรมาถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดแรก ซึ่งบุกไปแพ้เวล หนึ่งสาม เนี่ยนะครับ วันนี้ผมมองว่าคาซักอ่ะมันดูต่อแบบ ต่อเยอะนะ เออ ถึงแม้ว่าลิกเทนสไตน์มันจะไม่ได้แข็งแกร่งแต่ด้วยฟอร์มของคาซักล่าสุดมันก็ไม่ดีครับ แพ้มาถึง หก เกมติด แต่มาวันเนี้ยให้บังคับยิงสองอะผมว่า สาม แต้มเป็นของคาซักนะ กัดฟันอยู่คาซักครับคู่นี้นะครับ เออ กัดฟันอยู่คาซัคสถานนะครับ ลูก หกเจ็ด นะครับ ก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงนะ ผมมองว่า แล้วก็ลูกควบได้หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยังไม่แดงนะ มันมีโอกาสลงไปที่ลบสิบ ลงไปที่ขาวได้นะครับ มันไม่ใช่น้ำแดงล้นๆนะ ไม่ใช่นะครับ อ่า อยู่คาซักนะ คู่ที่สี่นะครับ เป็นมอนเตเนโกรจะเจอกับหมู่เกาะแฟโรนะครับ ราคาค่อนข้างนิ่งนะครับ เขาให้มอนเตเนโกรเนี่ยเป็นต่อที่หนึ่งลูก น้ำแดงนิดๆครับ เปิดมาที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ขยับมาเป็น สองจุดศูนย์สาม นะครับ โอ้โห มันเป็น rate ที่ค่อนข้างมองว่า หมู่เกาะแฟโรโดนแน่ครับ โอ้โห ดู ดูจาก fixed odds ที่ราคาหนึ่งลูกเนี่ย แต่ว่า fixed odds ของหมู่เกาะฟาโรทะลุไปถึงเจ็ดเลยนะครับ อ๋อโห แต่ดูพอดูเปอร์เซ็นต์เนี่ย มอนเตเนโกรเนี่ยเป็นบอลกระแสแรงมากนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมู่เกาะฟาโรเนี่ยเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เอ่อ ในกลุ่มนี้นะครับ มอนเตเนโกร เดี๋ยวผมดูตารางก่อนนะ มอนเตเนโกรมีโอกาสดีมากๆครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะ นัดแรกเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะยิบรอลตาไป สามหนึ่ง นะครับ อืม วันนี้ยังไงก็ต้องพยายามเก็บสามแต้มนะครับ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนร่วมทีม เอ่อ เพื่อนร่วมกวน เพื่อน เพื่อนร่วมกลุ่มเนี่ย มีทั้งเช็ก มีทั้งโครเอเชียนะครับ เพราะงั้น ถ้าจะเป็นตัวสอดแทรกเป็นตาอยู่ที่จะเข้ารอบลึกๆต่อไปเนี่ย วันนี้ต้องสามแต้มนะครับ วันนี้ต้องสามแต้มพลาดไม่ได้นะครับ พลาดไม่ได้ แล้วก็เจอทีมอ่อนสองเกมติดอย่างนี้ ถ้าหกแต้มมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องถือว่า เอ่อ เป็นนิมิตหมายอันดีอะ <laughs> นะ เอ่อ ทีนี้ ลองไปดูสถิติกันนะครับ สถิติคู่นี้เนี่ย ไม่เคยเจอกันนะครับ ไม่เคยเจอกัน แล้วก็ มอนเตเนโกรเนี่ยไม่เดียวเลยนะ เอาตรงๆนะ ตั้งแต่ยูฟ่าเนชั่นลีกแล้ว ยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยเตะหกเกมเนี่ย พวกเขาแพ้ไปห้าเลยนะครับ <laughs> ก่อนที่มาจะมาชนะนัดสุดท้ายก็คือเอาชนะตุรกี สามหนึ่ง แล้วก็ต่อเนื่องมาที่ฟุตบอลโลกนัดแรกอ่ะ ก็เอาชนะยิบรอลตา สามหนึ่ง วันนี้ผมยังมองว่ามอนเตเนโกรยังน่าจะรันต่อเนื่องครับ สามแต้มน่าจะทำได้ อ่า จะขาดไม่ขาดเลทกินเลทไม่กินเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ผมมองว่าสามแต้มเนี่ย น่าจะทำได้นะครับ แม้ว่าไอ้เจ้าหมู่เกาะแฟโรเนี่ย ผลงานจะค่อนข้างดีนะครับ ผลงานจะค่อนข้างดี เพราะว่า ตั้งแต่ยูฟ่าเนชั่นลีกหกเกม บวกกับฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนัดแรกเนี่ย ไม่เคยแพ้ขาดเกินสองเม็ดเลยนะครับ นัดที่แล้วก็แพ้เช็คแค่หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ย แพ้ทีมแข็งอย่างมาซิโดเนียเหนือก็ ศูนย์หนึ่ง เท่านั้นนะครับ แพ้บุกเอาชนะอาร์เมเนียได้ด้วยครับ หนึ่งศูนย์ เสมอลัตเวีย หนึ่งหนึ่ง เสมออาร์เมเนีย สองสอง แพ้ลัตเวีย ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เสมอมาซิโดเนียเหนือ นะ หนึ่งหนึ่ง เหมือนกัน ดูแล้ว เฮ้ย หมู่เกาะแฟโรทำไมมันแน่นจังวะ <laughs> ทำไมมันดูแข็งจังวะ เออ แต่ว่าพอชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ย ผมยังมองว่า ด้วยวันนี้หมู่เกาะแฟโรมันมาเยือนด้วยนะครับ บวกกับมอนเตเนโกรกำลังฮึกเหิมนะ กำลังอยู่ในช่วงฮึกเหิมแล้วเตะในบ้านแล้วก็ บอลมันบีบให้ต้องเน้นต้องเร่งต้องอัดนะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วม ร่วมสายก็บอกแล้วครับ มีอะไรนะ มีโครเอเชียกับเช็กอ่ะ เออ เพราะงั้นคู่นี้ก็ยังไงก็ต้องกัดฟันไปมอนเตเนโกรครับ ครึ่งครบลูก เจ็ดหก หรือลูกลบห้าก็ได้นะ เนี่ย เนี่ยผมก็ยังมองว่า บทบี้กันแล้วมอนเตเนโกรมันน่าจะเน้นท่ามกลางเสียงเชียร์ของบรรดา เอฟ ซี แฟนบอลของพวกเขาอะนะ อืม เดี๋ยวลองไปไล่ดูก่อนนะว่า <coughs> เราให้ใครไปบ้างนะครับ คู่แรกเนี่ย มอนโดวาใช่ไหมอ่า คู่สองเนี่ยกัดฟันรองอิสราเอล ลูกหรือลูกควบใช่ไหม คู่ที่สามนะครับจำเป็นต้องไปคาซัคสถานครับ ลูกหกเจ็ดหรือลูกควบได้เต็มพอดี คู่ที่สี่เนี่ยก็ยังต้องกัดฟันไปมอนเตเนโกรครับ ครึ่งครบลูก เจ็ดหก หรือลูกลบห้านะครับ <coughs> คู่ที่ห้าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมเลือกคู่นี้ไปวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ก็คือนอร์ทมาซิโดเนียเจอกับเวลนะครับ ก็คู่นี้ก็เป็นการชิงจ่าฝูงนะครับ เป็นการชิงจ่าฝูง เดี๋ยวผม ดูตารางคะแนนให้ อ่า เพื่อนร่วมสายเนี่ยมีทีมแข็งอย่างเบลเยียม แล้วก็ยังมีคาซัคสถานเป็นตัวสอดแทรกอีกนะครับ เพราะงั้นวันนี้พลาดไม่ได้ด้วยกันทั้งทั้งสองทีมอะนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าวันนี้ เจ้าบ้านมันคือนอร์ทมาซิโดเนียนะครับ แล้วราคาเนี่ย ก็แข็งแข็งเลย แข็งตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เอ่อ ผมยังมองว่านะ ราคาของของเวลมันไม่ดีเหมือนเดิมอะยังยืนยันว่าเหมือนเดิมนะ fixed odds แย่ขึ้นไปอีกครับ เมื่อเช้าเนี่ยจากสองเปิดมา สองจุดสองห้า ขยับไปเป็น สองจุดสามเจ็ด ตอนนี้เวลขยับไปถึง สองจุดสี่ศูนย์ แล้ว แล้วก็น้ำเนี่ย จ่ายแดงไปที่ สองจุดศูนย์แปด นะ มองว่า ยังน่าอยู่นอร์ทมาซิโดเนียเจ้าบ้านนะครับ เออ ยังน่าอยู่อ่ะ เพราะว่า ดูแล้วเวลเนี่ย เรียกว่าอึดอัดกระอักกระอ่วนแน่ๆครับ วันนี้อย่างดีผมมองว่าเวลน่าจะบุกมาเก็บได้แค่แต้มเดียว ดีไม่ดีอาจจะหลุดแพ้ได้นะ ดูจากราคาแล้ว แล้วก็ เอ่อมันยังกระแสมันยังเหลื่อมๆไปที่เวลอะนะ เพราะงั้นคู่นี้ ถ้าจะดูเพิ่มเติมเนี่ยไปดูบทวิเคราะห์ในช่วงเช้าได้นะครับ ผมโพสต์ไว้ที่หน้าช่องเมื่อเช้านี้แล้วนะครับ ก็ ยังยืนยันลองนอร์ทมาซิโดเนียครับ ที่ปอแปดสามหรือครึ่งลูกได้หกสามนะครับนะ เนี่ยยังอยู่ที่เจ้าบ้านนอร์ทมาซิโดเนียปอได้แปดสามหรือครึ่งลูกได้หกสามนะครับนะเออ <coughs> ไปกันที่คู่สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายก็ยังเป็น ทีมอ่อนเจอกับทีมแกร่งนะครับ ยิบลอต้านะครับ ก็จะ เปิดบ้านทิปนะครับ เพราะว่าเตะที่สนามกลาง รับการมาเยือนของสาธารณรัฐเช็กตีสองสี่สิบห้านะครับ คู่นี้ โอ้โห ราคานี้ <laughs> เช็คเนี่ยบุกมาต่อ สาม ลูกครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์อยู่เช็ค หกสิบสอง นะครับ อยู่ยิบลอต้า สามสิบแปด นะครับ ราคาเวอร์มาก ราคาเวอร์จริงนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่นัดแรกยันนัดสองเนี่ย บอลที่มันต่อขนาดต้องยิง สี่ เมตร ยังทำไม่ได้เลย อังกฤษเมื่อวานก็ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้ ก็จะมีโรมาเนียนะครับ โรมาเนีย วันนี้ผมมองว่าสาธารณรัฐเช็กเนี่ย มีทรงไปเหมือนโรมาเนียนะครับ มีทรงไปเหมือนโรมาเนีย เพราะอะไรนะครับ เอ่อผมมองว่านะครับ อย่ามองแค่ชื่อยิบลอต้านะ ยิบลอต้ามันยังไม่เคยแพ้ขนาดนั้นเลยนะครับเออมันยังไม่เคยแพ้ขนาดนั้นเลยนะ ก็ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ย ยิบลอต้ายังไม่เคยแพ้ขาดเลย แล้วก็ ในนัดแรกอ่ะในฟุตบอลโลกนัดแรกอ่ะนะครับ มอนเตเนโกรเจ้าบ้านเนี่ยต่อยิบลอต้าสองลูกครึ่งก็เอาชนะได้แค่ สามหนึ่ง นะ วันนี้เหตุอันใดเลยครับเช็คต้องบุกมาต่อมากมายขนาดนี้นะครับ อ่าเพราะว่า เจ็ดเกมของยิบลอต้าไม่เคยแพ้ขาดหลุดลุ่ยเลย ไม่เคยเลยนะครับเออ ในขณะที่ไอ้ฟอร์มของไอ้สาธารณรัฐเช็กอ่ะ ก็ไม่เคยยิงถึงยิงขาดสี่ลูกสักเกมเลยครับโอ้โห นานมากๆแล้วนะครับนานมากๆแล้วอ่ะที่ชนะมากอ๋อ ชนะมากสุดแต่ผมก็เห็นแค่ สองศูนย์ นะ ค่อนข้างฝืดอ่ะถ้าถ้าจะบอกว่าเช็คมันจะยิง สี่ห้า เม็ดอ่ะ แต่ราคาที่เปิดมาวันเนี้ย ผมมองว่าเช็คมันจะทำได้นะ เออผมมองว่าเช็คมันจะทำได้ดูแล้ว มันไม่น่าไปไกลขนาดนี้นะครับมันไม่น่าไปไกลขนาดนี้ คู่นี้ มองไปที่เช็คครับนะขอต่อเช็คที่สามลูกควบสามลูกครึ่งแปดหกหรือสามลูกได้หกห้านะครับ ก็ขอหย่อนราคาลงมาหน่อยไม่ไปสามลูกครึ่งครับยังมองว่า ยังมีแบ่งรับแบ่งสู้อาจจะออกผลเดียวกับอังกฤษคือบุกมาชนะ สามศูนย์ หรือถ้าทะลุก็จะเป็นโรมาเนียไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาผมต่อไม่ ต่อประมาณเนี้ยสามลูกควบได้แปดหกหรือไม่ก็สามลูกได้หกห้านะครับ อยู่ที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ เอ่อ เช็คเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันอยู่กลุ่มเดียวกับโครเอเชียมอนเตเนโกรอ่ะเพราะงั้นเนี่ย เจอกับยิบรอต้าวันนี้สามแต้มเช็คต้องเอาให้ได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วอ่ะนะถ้ามันไม่ เรียกว่าฝนถล่มฟ้าดินทลายอะไรเนี่ยนะครับ ต้องตุนแต้มไว้ก่อนนะเพราะต้องเจอทั้งมอนเตเนโกรต้องเจอทั้งโครเอเชียนะครับ อยู่เช็คครับอยู่เช็คนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับหกคู่นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะคุยกันสื่อสารกันแนะนำกันนะครับหรือว่า มีอะไรที่ที่อยากคุยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่หน้าช่องนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันในเรื่องของปัจจัยนะครับอยากจะ สมัครรับทัศนะนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้นะครับยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ